นี้หลังนี้ อันนี้คือห้องเรา มันค่อนข้างกว้างมากเลยนะ อันนี้จะมีโต๊ะแบบนี้อยู่หน้าห้อง แล้วก็มีที่ตากผ้าแบบนี้ ส่วนมองตรงไป ก็จะเป็นทะเลอยู่ตรงนี้เลย ส่วนตรงเนี้ย มันจะเป็นฟิตเนสนะ นี่ ก็คืออันเนี้ยทั้งแถบอะแถวแรกใช่ปะ เสร็จอันเนี้ยคือทะเลเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ